สวัสดีครับผม R K O Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft มินิเกมชื่อว่า เบดวอ นะครับ ตอนนี้อยู่ใครบ้างครับ
ไทย R K O Channel ครับ หรือไทยดูแคเกมเมอร์นะครับ ผมสองคนมีสองช่องนะครับของผม
แต่ แต่ไทยเขาอยู่คนละห้องนะครับเบวอ ไทยอยู่คนละไทย ดับเบิลยู เค Gamer อยู่คนละห้องหรือว่าไทย R K O Channel นะครับ
เพราะว่าพีทพีทอาพีท พี ดับเบิลยู เค Channel เอ้ยพีท
ตอนนี้เราอยู่สีอะไรวะไปดูกันเลยโอ้สีม่วง ไทย ดับเบิลยู เค Gamer นะครับ เรียกง่ายๆเลยว่าไทย ไทย ดับเบิลยู เค Gamer นะครับ ไม่ต้องเรียกไทย R K O หรอกครับ
หรือจะเรียกว่า พีท ดับเบิลยู เค Gamer นะครับ เพราะว่าผมเป็นช่องเดียวกันสองช่องเลยนะครับ ไปกดติดตามด้วยนะครับ
สี่สามสองหนึ่งเริ่มได้
นะครับผม เป็นอยู่นะครับ
เอาเอ้ยอย่าแย่งนะเพื่อน เราขอเราขอเราขอ จืบอะจืบอะจืบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ชอบคลิปนี้ก็อย่า
ทืบไลท์มันล้มไปเลยนะครับผม
ครับ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แต่ คิดอะไรต่อจำไม่ได้ละ
ไม่ชอบคลิปนี้ก็ไม่ต้องกดนะครับ
ชอบคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์
แต่ไม่ชอบคลิปนี้ก็ไม่ต้องกดนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างได้
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แต่ชอบคลิปนี้ชอบคนเล่นให้กดแชร์
พ่อแม่ไม่อยู่แม่ไปธุระ
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แต่ถ้าชอบคนเล่นให้กดแชร์ครับ
นี่
<laughs> เพิ่งนึกคำเมื่อกี้ <laughs> เถื่อนเถื่อนครับเถื่อน เรามาเล่นกันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะสอนคำคมคำหนึ่งครับ ข้างในพ่อ ยุ่งอยู่ ไม่รู้เราใครไม่รู้ว่าทำอะไรแต่ไม่ได้ยุ่ง
เราจะมาสอนเล่นแบบเกรียนๆ
คุยกับคนข้างใน นะ ข้างใน
ได้ยินเสียงพูนิดนึงนะครับเขามีงานศพ
ในซอย แม่ไม่อยู่แม่อยู่ข้างในเนี่ยเดินเข้าไปเลย แม่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะเอาข้าวข้าวมาปั่นแห้งนะ ไม่รู้คุยกับแม่
จิบฟาง
มีแต่เขามีแต่มีแต่มะม่วงกวน ไม่มีกวนหรอกตีนอ่ะ นี่ กวนตีนแมงกะจู
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แต่ชอบคนเล่นให้กดแชร์
ก็คนข้างในไทยไม่รู้จักลุงตรงลุงต้นอะไรไม่รู้
โอ้ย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 
ชอบเกมไม่กดไลค์แต่ชอบคนไทยชอบกด อะไรวะชอบเกมไม่กดไลค์แต่ชอบคนที่เล่นชอบชอบกดแชร์ใช่ปะ
ว้าย โคตรลาวเลย
ไทยเรา
เอ็งอะ
ถ้าคนไทย
คนตีน ก็ต้องขออภัยนะครับมีกันด่ากันนิดหน่อย โอ้ยสตีฟโรเจอร์ ไม่กอดฟังผมมีแต่สตีฟ สตีฟคนนี้น่าจะเก่งฮะ
เออกินอะไรดี ไข่
เอาใหม่ครับเอาใหม่
เดี๋ยวป้า
พวกนายเล่นไม่อุดเตียงกันเลยนะ
ห้าปั่นแห้งปั่นเลยแพ้
ทำไม่เยอะมากเลย
ปั่นแห้งเฉยปั่นเข้าใหม่ เออตังไป
แต่ไม่ต้องมีทิฐิอะไรมาก ให้มีเยอะๆ
อะไร
ไปซื้อรองเท้ากัน
เฮ้ยพี่แพรออกมาแล้วอ่ะ นะครับ
ไม่เข้า
พี่ไอไอพี่มาฝานี้นะ ขอ
ตกลงแม่ไหนแน่เนี่ย
ของแค่ ยี่สิบบาท แมวคุยอะไรอยู่ข้างใน ดูต้น ว้าย
เอางี้ ไม่คุยด้วย
<laughs>
อะไร
พี่ดีใจแล้ว
แม่ว่าเงินเหลือแค่สามร้อย
เอา
พีท
อยู่ข้างหลังก็ซื้อไม่ได้
เอามาเอาบล็อกกันนะครับต่อไปกลาง
คิดลึก พ่อถ้าปล้นอะ ปกติแล้ว
คิดแค่ยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่
แต่พี่ไม่เอาเงิน
เอาเลย
ให้รอ รอจนกว่าพี่จะล้างจานเสร็จโอเค
พี่เราได้ป่ะพีท
ได้ไหม
ไม่อะ
หรือว่าจะถ่ายเลย
ไม่ปฏิเสธ
จะถ่ายเลย
เขาจะถ่ายอยู่แล้ว
ไม่อะ
ถ้าถ่ายเลยกูเก็บสองร้อยเลยอะ
ป่าพี่เพไปล้างก่อนก็ได้ครับให้ให้อันนี้ก่อนครับ
เอ้ยสีม่วงมึงเก่งมาจากไหนวะเนี่ย
กูกำลังบุกเตียงอยู่ตอนนี้พีท
ไปฟาร์มทองกัน
ใช่พาวันไปเก็บที่กระบอกข้าวหมาพี่ดิ
ครับครับได้ครับ
จิ๊บ
ฟาร์มทอง
ใช้พีทบ้างครับใช้พีทบ้าง
นี่แหละแม่
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับมีคนมาทุบเตียงครับอุ้ยตัวหอม
เฮ้ย
เอางี้ทายไปไปไปถ่ายเลยไป
มันสร้างเป็นปราสาทเลยครับ
ฮะ
ไปถ่ายเลยไป
ไอพีท
เพราะว่าไม่งั้นพี่ติดกล้องไม่ชอบ
ถ่ายเลยพีท
ถ่ายเรื่อยๆเหรอ
ถ่ายเลย
แต่ว่าห้ามห้ามเปิดมุ้งเลยนะปิดมุ้งเพราะว่าห้าโมงแล้วอีกกี่โมง เดี๋ยวกูนอนไม่ได้ ใครกินหมดเหรอทอดไข่ตุ๋นอ่ะ ฮะ
จีแตมกิน
เฮ้ยคุณหน้ากากทุเรียนตีกู
เหรอ อุ้ยมันกินได้เหรอวะพี่กินหมดแล้ว
ใช่เหรอ ไอ้ทุกเกียนบ้าเจ้าตีเพื่อนก็ เอ้ยเพื่อน โอ้นายสร้างเป็นปราสาทเลย โอ้ยนายแล้วเราล่ะนาย
สองสี่ห้า อีเปยไปไหนอะไทย
ไม่ใช่ที่ขุดให้เปลือง
ไทย
ขอบใจเพื่อน
ไอไม่รู้น่าจะขอที่หลัง
แต่เบอร์อะไรแพร
ฮะ
รองเท้าอ่ะ
แม่ไม่ไปหาไอ้บอกแม่ไปแล้ว
ไม่ทำอะไรนะ
เบอร์อะไร
แม่
เบอร์ประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่สี่สิบห้าแล้วหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะให้ไปที่ร้านเดิมสี่สิบสอง ที่บอกแม่ไปร้านเดิมอ่ะที่ที่อยู่อ่ะ มันก็คาปิดหน่อยแหละแต่ก็ใส่ไปก่อน
เห็นนะว่าอันนี้มันกินไม่ได้แล้ว พ่อ มันกินไม่ได้แล้ว
ไง
หมาไอตัวเล็กมันขี้ใส่เข้าไปข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเหรอ ไม่รู้เดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นล้อเล่นอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แมวให้ คุณพ่อ
ได้ยอดเจ็ดร้อยหนึ่งเลย ได้ค่ารองเท้าลูกสาวแล้ว
เอาเลย
เออรู้รู้ไอพีกลับแล้วเหรอ
ร้อนที่สุดเลยนะ
เดี๋ยวจะข้าม ไม่ให้หรอ
ก็
อะไรอ่ะ
เตอเฮ
เอาอะไรแม่
ชา
ได้มั้งสองร้อย
ได้
ไม่รู้
เพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
เอาแล้วเหรอ จะไม่เห็นเหรอ แม่มาอุ้มดิแม่
ตู้แล้วก็นั่นแหละ
แม่ แม่
นี่เร็วเดี๋ยวพี่เพนเขาเข้ามาพี่เพนเขาไม่ให้อัดแล้ว
เอาจริงมาให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ไปเอาไป
ตายตายตาย
มีคนโทรมา
เฮ้ยไอ้ไฟ
ข้ามเข้าเลย
ข้ามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครโทรมา
ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้พาฟังไปไหน
ไม่ได้
ไปแล้วนะ
ฮัลโหลมาถึงยัง ถึงยังมาถึงนี่ยัง
ไป ไปห้อยอย่างนี้
ไอ้ที่เล็กไงถามว่ามาถึงสมุทรปราการยัง เอาเลยเอาแล้วกลับเป็นงูสวัสด์หายแล้วเลย เอาเหรอที่มาเอารถเขียวอะนะ อะโถแล้วไม่บอกมั่งเลยว่าจะนอนเลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งนะ โอ้โถ เออ เออโอเคพี่ก็นึกว่าเองอยู่นี่ กลับกลับไประยองแล้ว เออเออโอเคนั้นแค่นี้เลย ไปไป
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
ไปขอยี่สิบได้ไหม
มันมีแต่แบงค์พันเลยลูก
แบงค์ร้อยก็ได้
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรซื้อของ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอยี่สิบเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เพราะวันนี้ยังไม่ได้ขออะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นที่ครอบอะไร
ไม่ถูกฟันที่ข้อแบบเนี้ย
เร็วๆแม่รอตังทอนอยู่แม่ต้องไปเคลียร์เขา
พี่ไปดูกันพี่ปะ
แป๊บนึง เบดวอลกำลังมัน
เร็ว เร็ว ไปก่อนแล้ว
เออโชคดีเพื่อน
ไม่จะไปดูเกี่ยวกับกล้องเร็ว
ไปก่อนเลย ตอนนี้กำลังฟิน
ตามมาตามมา
เออเดี๋ยวตามไป เก็บละสี่แสน
เฮ้ยขอ test โทรศัพท์หน่อย test
แป๊บ
น่ะ ซื้อมาโหลๆซื้อมาอันนี้เฉยใช้อาชีพ นี้ดัง
Yes ชนะ ปะไทยปะ ชนะแล้วซื้อมาแล้วเหรอ ซื้อมาแล้วเหรอ
จะลองดูว่ามันได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา
ไวแท้วะ เราชนะไปแล้วนะครับกับเกม Minecraft เบสบอลนะครับทุบเตียงอย่างเดียวเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ได้ ห้าพัน ไลค์นะครับ
ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
แต่ก็ไม่ได้พูดเท่าไหร่นะครับเพราะลืมพูดคิดว่าไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษด้วยนะครับ งั้นก็ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ